เอ่อเดิมทีเนี่ยที่ผมใช้ ใช้ชื่อ ที่นำมาเรียบเรียงเป็นหนังสือใช้ชื่อว่ากุญแจ ห้ากุญแจความสุขห้ากุญแจมหัศจรรย์ มหัศจรรย์ คือเป็นการแนวคิด ที่สรุปรวบรวมมา รวบรวมมาเพื่อ สำหรับคนที่จะ นึกถึงคนที่จะปฏิบัติธรรม แล้วเอาจริง ผมมองเห็นว่า จะมีในห้าส่วนที่ผมได้เก็บ รวบรวมมาไว้ นะ จะถามว่าสรุปยังไงคือเดิมทีเป็นชื่อห้ากุญแจความสุขห้ากุญแจมหัศจรรย์แล้วซึ่งผมเองไว้ใช้ใช้กับตัวผมเอง แล้วพอผมผ่านผ่านทุกข์ที่ได้รับอะไรต่างๆมาก็ล้วนแต่ใจของผมไปอุปทานใน ในสิ่งนั้นแล้วพอเข้าใจเรื่องกรรมอ๋อมาแต่กรรมที่เราอุปทานเราไม่เอาตรงผมก็เลยมาปรับที่ว่า ห้ากุญแจความสุขห้ากุญแจมหัศจรรย์คือหนึ่งความต้องการแล้วก็ถามตัวเองว่าเราต้องการอะไรจริงๆนะครับ ถ้าต้องการอะไรจริงๆเราต้องการความสุขความสุขต้องเป็นความสุขที่ดี และเป็นความสุขที่ปลอดภัยนั่นคือ คือจริงๆเลย ถ้างั้นเราจะได้ความสุขถ้าหากความสุขที่ไม่ไม่ปลอดภัย ก็จะเช่นว่า โกงเขาก็ได้แล้วก็ได้หรือก็เป็นความสุขเอาเปรียบเขาก็ได้อย่างเงี้ยอย่างที่สองก็เป็นความความดีความกล้าก็กล้าทำความดี ที่สามก็คือความรักสำนึกคุณที่สี่ ที่สี่ที่สี่ก็คือ เดี๋ยวนะครับถอยลงไปอ่าที่สี่ก็คือ ความสงบร่มเย็นภายในที่ห้าคือเปิดใจเรียนรู้ และยอมรับความจริง ครับอันนี้เป็นชื่อชื่อของห้ากุญแจแนวเพื่อจะ ให้เป็นมาตรฐานที่จะยกระดับขึ้นมาเพื่อให้ ให้ตนเองอ่ะปลอดภัย จากสิ่งที่ไม่ดีที่เคยกระทำเมื่อเปิดใจเรียนรู้ยอมรับ คุณธรรมความดีก็คุณธรรมความดีก็จะเป็นที่พึ่งของตัวเขาของจิตวิญญาณเขานะครับ
อ่า